แจน แจน จำไว้ด้วยนะ ไว้ตรงไหน เอาแกรอหนูมาเล่นอะไร ลอง ลง ลง ว้าว มาได้หรือเปล่า มาได้หรือเปล่าเนี่ย ได้ไหม อ๋อ เอาเราเชือกมา ไม่ตก ลองมาเลยค่ะ ไม่ตก เอาดูลงมา น้องเก่งจัง น้องขึ้นได้ด้วย โอ้แกหนูเพื่อนหนูเยอะไหม หนูมาไหนเนี่ย
นะคะผมไปฉีดยาหนูไปร้านให้
จำไว้ด้วยนะ ไว้ตรงไหน ไปหนูเล่นอะไรก่อนดีนะ ว้าว
รองเท้าก่อน
เฮ้ย ใครเนี่ย น้องเอาแกรอหนูมาเล่นอะไรคะ หนูไปไหนมานะเมื่อกี้นี่
ไปฉีดยามาไม่เจอ
เดี๋ยว ไม่ร้องเลย ไปขึ้นเลยค่ะ เลื่อนเลยค่ะ ฮะ ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ขึ้นได้ น้องรออยู่จับไปดีนะคะ ไปขึ้นไป แล้วหนูจะไปลงตรงไหนเนี่ย หายไหนแล้ว หายไปไหนแล้ว ลื่นลงตรงนี้ไหม แก นี่ ลงตรงนี้ไหม หนูจะไปลงตรงไหนอ่ะ ใช่ ไหนหนูจะไปลงตรงไหน หนูรอพ่อโจด้วยสิ หนูจะลงตรงไหน ลง เหรอมันลื่นเหรออ่ะไปวิ่งเล่นไป เพื่อนหนูเยอะจัง หนูจะไปรอดตรงไหน เดี๋ยวรอก่อน ลง ไปพาพ่อโจไปเล่นที่อื่นอีก ไปพาพ่อโจไปเล่น ขึ้นไหนดีนะ ไปเข้าไปเข้าไปเข้าไปโจไปด้วยได้ไหม ฮู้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  ฮู้ ไม่พ่อโจขึ้นเฉยๆเดี๋ยวก็ลงแล้ว หนูมุดยังไงเนี่ย ขอมุดด้วยได้ไหม ว้าว โอเค ไหนอ่ะ ไปยังไงอ่ะ
อยู่นี่
หนูจะเอาหนูลองไต่ไปดิรอดไปได้ไหม รอดไปได้ไหม เอาไปไหนล่ะ มาทางไหน จะลงตรงไหนดี นี่เห็นเล่นกับน้องเห็นไหม ไป คานไปกระดึ๊บไป เอาแกนรอด้วย อุ้ย เนี่ยเจอแล้วเอา ใส่ยังไงอะถ่ายกลับมาได้ไหม เดี๋ยวพ่อโจไปถ่ายเอา กลับมาอีกรอบนึงได้ไหมกลับมาให้ดูหน่อย อ้าวลง นี่มีตะข่ายเชือกด้วยนี่ ไปหนูไปนี่หนูจะไปลงตรงไหนเนี่ย จ๊ะเอ๋ หนูจะไปลงตรงไหนลงตรงนี้ได้ไหม นี่เป็นบันไดโอ้ ไปลื่นลงตรงนู้นดีกว่าสไลเดอร์นี่สีเขียวอ่ะ
เราจะแปะน้องเดี๋ยวห้ามแปะเรา
นี่ลงตรงนี้เลย ลงตรงนี้เลย ว้าว หนูต้องยกขาขึ้น ไปวิ่งรอบดิพาไปโยเดินรอบดิ แจ๊ดหนูกล้าขึ้นตรงนี้ไหมเนี่ย ว่ามันสูง มันสูง ไม่เห็นหรอก
แห แต่ต้อง
แต่หนูขึ้นไม่ได้หรอกมันเป็นของผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่เหรอ
ใช่
มันขึ้นทางไหนอ่ะ
มันต้องขึ้นตรงนู้นหนูดู ขึ้นแล้วก็ปีนเชือกขึ้นไปแล้วก็เดินข้ามมานี่ ใช่มันต้องขึ้นตรงนู้น แล้วก็ต้องเดินข้ามมาตรงนี้แน่ นะใส่มาสิมาได้หรือเปล่านะมาได้หรือเปล่านะ มาได้หรือเปล่ามาได้หรือเปล่าเนี่ย มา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  มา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  ออร์แกนหายไปไหนแล้ว ออร์แกนหายไปไหนแล้วใจ โจทย์ว่าหนูหายไปแล้วหนูจะไปรอดตรงไหน มารอดมารอดมา ลอดเชือกมาลอดเชือกมาได้ไหม อ๋อเอาลอดเชือกมา
มันจะตัดไหมอ่ะ
ไม่ตก รอดมาเลยค่ะไม่ตก ไม่นี่หนูก็จับเชือกแล้วก็ไต่มาเอาขาเหยียบมา มาลองดู รอดมาเดินมา นั่นแหละจับข้างๆ จับข้างๆไม่ตกหรอกจับข้างๆแล้วก็เอาขาเหยียบมา
ไปทางนู้น
โอเคเก่งเก่ง นี่ฮะน้องไปได้ไหมดูน้องยังไปได้มาด้วยกัน
ไม่เอาเดี๋ยวขาตก
มา จับข้างๆแล้วก็เอาขาเหยียบเชือกมา ได้ไหม ได้ไหม ได้แล้วเราจะไปตรงไหนกันต่อดีนะ เย้ ว้าว มาลื่นลงมา ยกขาขึ้น เอ้ย นี่มาตรงนี้ไปอุโมงค์ตรงนู้น ขึ้นมาได้ตรงนี้ ขึ้นไป มาได้หรือเปล่า เดินมา แล้วนู้นจะลงตรงไหนล่ะทีนี้ กลับไปเจอไปลองล่างกันนะโอเคไหม อ้าว เดินลงมา เข้าไปเข้าไป เอ้ยหายละ อ้าว กินน้ำไหม จับไปดีนะจับไปดีนะ เดินไปดูข้างนู้นเนี่ยพาพระโจไปดูข้างนู้นหน่อย มานี่พาพระโจไปดูข้างนี้ เออขึ้นเลยขึ้นเลยเออหลบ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  ทางนี้เป็นทางลงค่ะ ขึ้นทางไหนดีขึ้นทางไหนดี ขึ้นได้ไหม
เมื่อกี้คุณนับไป3 40 150เหรอ
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นได้ไหม ขึ้นไปทางสูงแล้วค่ะ แล้วก็มาไหลลงตรงนี้นะโอเคไหมโอ้สูงจังเลยนู่น โอ้ยสูงมากเลยนะแกน ไหนอ่ะบ๊ายบายหน่อย ผมจะลงทางยังไงอ่ะมันสูงอ่ะ แขนลงยัง ลงมาเลยค่ะ ลงมาเลย
เอากระโปรงลงด้วยนะ
ระวังน้อง น้องเก่งจัง <laughs> น้องขึ้นได้ด้วย โอ้ ลบลบ นี่ไม่ไทยไหนไม่ไทย ไม่ไทยอยู่นู่น เอามาปีนเขาเหรอ ตัวนี้คืออะไรภูเขาเหรอ อ้าว มุดออกมามุดออกมา แจน แจน ไหนอะมันคืออะไรเนี่ยตรงนี้มันคืออะไร
มันคือคนเนาะ
เหรอกรงนกใหญ่มากเลยเหรอ ว่าเขาเล่นกันยังไงอะ เล่นให้ดูหน่อย
จะเหรอ
เล่นยังไง
ไม่รู้อ่ะ
เหรอก็ปีนเหรอ จับดีๆนะ
ไม่เอา
อ้าวออกมาแล้วก็ปีนขึ้นแล้วก็ลงทางนู้นไง
หนูออกมาทางหน้าต่างได้
เหรอ ทำไมหนูเก่งจังอะแล้วเข้าตรงไหนได้บ้างอะ
เขาจะนี้ได้เลย
เหรอ เหรอแล้วเขาปีนขึ้นยังไงอะ โอ้ โอ้พอดีเลยเหรอ โอ้ พอดีเลยเนี่ย เป็นบ้านเลยเหรอถ้าฝนตกก็ไม่เปียกเนี่ย
ไม่ใช่มันไม่ใช่บ้านมันคือสนามเด็กเล่น
เหรอ เหรอพ่อจะว่าฝนตกก็ไม่เปียกนะเนี่ย โทรหาบิงไบไหมอะ
ไม่ใช่โทรหาพี่บิงกับพี่ไบ
โทรไหม เออโทรหาพี่บินพี่ไบพ่อโจโทรให้ พี่บีมกับพี่ไบร์ทเหรอ
พี่บีมกับพี่ไบ พี่บีมกับ
อืมไหนอะตาทุนอะ
อยู่ในบ้านดีกว่า
เอ้ยโทรผิด ตรงไหนตาทุนแบตหมดแล้วแก อุ้ยคุณยายรับแล้ว
ได้ พี่บีมหนูอยู่สนามเด็กเล่น
อยากมาเล่นไหมพี่บีม เห็นไหมพี่บีม
พี่มา
นู่น เอาเรียนพี่บีมดูหน่อยสิ หนูจะคุยกับพี่บีมไม่ใช่เหรอ
ว่าไม่มีอะไรผิดพลาด
ระวัง หนูจะคุยกับพี่บีมไม่ใช่เหรอ
พี่ แล้วใหญ่รั้วมา ลงมาเร็วๆคุณเหลือเวลาอีก240 วิ จะรั้วมาพี่บี เดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวที่กูจะตามมาเดี๋ยวที่กูจะตามมา ตามมาแล้ว ไปเดี๋ยวคุณรีบมาเร็วๆคุณเหลือเวลาอีก
นายพาไป
230
มาปีนข้างนอก
แล้วขึ้นยานกันไปขึ้นยานไป3 2 1ไป ถึงแล้ว
โอ้ปวด
นี่คุณเหลือเวลาอีก พ่อบอกว่าฝนตกแล้วไง
เล่นของเล่นที่ไหนนะลูก
เปีย น่าคุณยายมาละ
ยาย
จ๋า
หนูอยู่ที่สนามเด็กเล่น
เหรอคะที่ไหนอะสนามเด็กเล่น
หนูไปไหนมาเมื่อกี้นี่
ไปฉีดยามาไม่ร้อนด้วยเลยได้สติ๊กเกอร์ด้วย
เหรอคะ
ไปฉีดวัคซีนมาไม่ลองคุณหมอก็เลยให้รางวัลใช่ไหม
ใช่
โอ้ลูกเก่งร้องไห้ไหมคะ
ไม่ร้อน แต่ร้อนนิดนึงร้อนไม่เสียงดัง
จังเลยลูกคุณแม่ไปไหนคะ
แต่พี่บอยกับพี่บีนตอนที่ไปฉีดวัคซีนร้อนไห้ไหมอะ
ร้องสิคะ
ร้อนดันไหมอะ
หนูลังจนคุณหมอเหมียวว่าอย่าร้องนะคะเดี๋ยวหนอนจะเข้าปาก หนูรู้จักหมอเหมียวไหม
ฮะ
หนูรู้จักหมอเหมียวไหม
ไม่รู้จัก
เออก็ที่พาหนูพายายไปคุ้มอ้วนน่ะ แล้วหนูไปกับใครไปกับคุณพ่อคุณแม่ยังไม่เลิกงานเหรอลูก
ไหนไม่ไทยไม่ไทยนั่งรออยู่นู่น
เรานะเขาคุยกับไอ้แก
จ้า พ่อโต ด้า
อะไรคะ ที่เราไปกันใช่ไหมลูก
ใช่ไหม
ใช่
ได้โอ้จำได้เว้ยเก่งจังเลยที่คุณยายแล้วก็พี่ไบร์ทพี่บีมใช่ไหมลูก
จ้ะ คุยกับคุณยายสิ
ใช่
เล่นเหนื่อยเลยจริงอ่ะหัวเปียกเลยน่ะร้อนไหมลูก
ร้อนไหมคุณยายถาม
ปีนป่ายเก่งด้วยเอา
ไปไหนล่ะแทน
ก่อนที่ยามนี้จะเสื่อม
หนูไปไหนล่ะ
วิ่งขึ้นไปได้เฉยเลย
อ้าว
สนุกตา
เห็นไหม
ไปที่
เห็นแต่เงา
สนามเด็ก